สวัสดีครับ มาติดตั้งกล้องสถานที่จริงนะครับ สำหรับกล้องรุ่นนี้เป็นกล้องที่เสียงดังที่สุดของ Vstarcam ก็ว่าได้นะครับ เป็นกล้องที่ผมตั้งใจจะเอามาติดตั้งไว้ที่บ้านหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ส่องไปดูโซนวิวต่างๆนะ ก็เป็น CS หกหกหก นะครับ จริงๆ รุ่นนี้เคยรีวิวไปแล้ว สเปคก็ตามนี้เป็นมาตรฐานนะครับ ก็เอามาให้ดูว่าเสียงดังแค่ไหนนะครับสำหรับ กล้องตัวนี้เป็นกล้องที่หมุนได้กันน้ำได้ ติดหน้าบ้านท้ายสวนอะไรพวกนี้ ไว้ติดไว้ ไล่สัตว์อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับนี่นะครับ ดูลักษณะหน้าตา ก็ตรงนี้มีแสงขาว มีอินฟราเรดที่แรงครบทุกอย่างนะครับสำหรับเอาไว้ติดตั้งในสวน แล้วก็กันน้ำด้วย ผมรีวิวไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดว่าต้องการดูสเปค แล้วก็การอธิบายอย่างละเอียดนะครับ แนะนำให้กลับไปดูคลิปนั้นได้เลย เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของคลิปเดิมเอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นไมโครโฟน มีตัววัดแสง มีกล้องอยู่ตรงนี้ สามารถใส่ memory card ได้ด้านล่างตรงนี้นะครับ การติดตั้งก็ตั้งเป็นท่านี้นะ แล้วก็ตรงนี้จะเสียงดังมากๆนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบให้ดู ถ้าเกิดใครที่ต้องการกล้องเสียงดังๆ เอาไว้ท้ายบ้านหรือหลังบ้าน ก็แนะนำตัวนี้เลยครับ กล้องตัวนี้มาพร้อมกับอะแดปเตอร์ ดี ซี สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์นะครับ ค่อนข้างที่จะใช้งานไฟเต็มๆ เพราะว่าเข้าใจว่าเป็นตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ฟังชัดๆ โอเค ไฟติดแล้วนะครับ บริเวณนี้จะมีสายแลนแล้วก็สายไฟนะครับ ปุ่มรีเซ็ตแล้วก็ memory card จะอยู่ใต้หัวกล้องนะครับ บริเวณนี้ซึ่งเป็นยางปิดกันน้ำอยู่นะครับ จุดเด่นๆของรุ่นนี้คือลำโพงเนี่ยครับ ค่อนข้างใหญ่เต็มๆ เหมือนโทรโข่งเลยนะครับ ดูเหมือนผมจะเชื่อมต่อกล้องกับ Wi-Fi ตัวอื่นไปแล้วนะครับ ให้กดรีเซ็ตที่ปุ่มนี้นะ ใช้อะไรแหลมๆกดตรงนี้ โอเค
Reset complete. Will restart the device.
ให้กล้องรีเซ็ตสักครู่นะครับ แล้วก็มาที่แอป iFour ครับ ง่ายสุดก็
Recognition failed. Please resend.
สแกน คิว อาร์ Code ครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ ติ๊กถูกต่อไป ใส่ Wi-Fi ครับ เขาจะขึ้นมาเอง ถ้าเกิดมือถือเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวปัจจุบันซึ่งเป็น สองจุดสี่ อยู่แล้วนะครับ ก็ตกลง ยืนยัน
Wireless is Connecting. Please wait. Wireless connecting success.
โอเค มาแล้วครับ เพิ่ม รอสักครู่ เสร็จแล้วครับ โอเค มาแล้ว เรียบร้อยครับ พร้อมไปติดตั้ง เราสามารถที่จะเอาไปเสียบแลนก็ได้ หรือติดตั้งใช้งาน Wi-Fi ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียงให้ฟังนิดนึง ซึ่งขอยืนยันว่าเสียงดังมากๆนะครับ ส่วนฟังก์ชันก็ตามที่รีวิวไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คลิปนี้มายืนยันให้ฟังว่าเสียงดังจริงๆนะครับ มีไฟแสงขาวด้วยแบบนี้นะครับ แล้วก็มีไฟสีแดงน้ำเงินด้วย แล้วก็เสียงคนครับ ได้ยินไหม
ได้ยินไหม
โอ้โห
ได้ยินไหม เสียงดังจริงๆ
คือมันดังมากๆจนไม่ค่อยอยากจะใช้เสียงแล้วก็ทดสอบนะครับ ผมตั้งใจจะเอากล้องตัวนี้มาติดดูวิวหน้าบ้านนะครับ ทั้งหมดเลย ดูเพื่อที่จะแพนไปซ้ายขวาเพื่อจะดูรายละเอียดดูความเปลี่ยนแปลง แล้วก็กลางคืนก็จับจ้องไว้ที่หน้าบ้านดูรถผ่านไปผ่านมาทั้งซอยทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะได้มุมกว้างๆแบบนี้ เราสามารถดูภาพรวมได้ว่าใครทำอะไรเวลาไหน แล้วก็เก็บรายละเอียดไว้ทั้งหมดเพื่อความปลอดภัย แล้วก็เพื่อที่จะเป็นข้อมูลด้วยนะครับ ส่วนกลางคืนก็จะเห็นภาพเป็นแบบนี้ ค่อนข้างสวยดีนะ เหมือนกับที่ผมรีวิวแนะนำไปก่อนหน้านี้ในคลิปแรกของกล้องรุ่นนี้นะครับ ก็จะได้ภาพสวยแบบนี้ ก็ตอนนี้เป็นกลางคืนนะครับ ภาพค่อนข้างชัด จากมุมสูงนะ เห็นทั้งหมดเลยนะครับว่าใครเข้าใครออกนะครับ แล้วก็ภาพค่อนข้างชัด ภาพที่เห็นเป็น Full เอช ดี นะครับ ไม่ใช่ Super เอช ดี นะ อย่างที่เห็นชัดเจนไฟรถวิ่งมาแล้วก็จังหวะนี้จะเป็นลูกระนาดพอดีนะครับ พอรถชะลอก็จะเห็นภาพชัดก็อย่างที่เห็นในรูปตรงนี้นะครับ ใครไปใครมาก็จะเห็นมีการจอดรถเป็นยังไง ก็ได้ภาพชัดเจนเก็บไว้ตลอดเวลาที่ตัว Memory ที่กล้องนะครับ ผมให้บันทึกเป็นเฉพาะการเคลื่อนไหว ส่วนตลอดเวลาผมให้บันทึกลงที่เครื่องบันทึก เอ็น วี อาร์ ที่อยู่ในบ้านนะครับ เก็บไว้ตลอดเวลาได้หลายวัน ก็เอามารีวิวอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เห็นภาพว่ากล้องรุ่นนี้ภาพชัดแล้วก็เสียงดังยังไงนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ สามารถกดเข้าไปดูร้านได้ ผมแนะนำร้านที่ประกัน หนึ่ง ปีเอาไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ